สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เชียงก็สิเฮ็ดให้กินอยู่ห้องครับมื้อนี้เชียงได้ เห็ดขอนขาวมาครับพี่น้อง ถุงหนึ่งครับถุงละ40 บาทครับ อันนี้เฮาก็สิล้างน้ำซะก่อนครับพี่น้องแค่สิแกง ได้หลายเติบครับพี่น้อง จะดอกงามๆพี่น้องนี่ ดอกบัวงามๆพี่น้อง แล้วก็สิแกงใส่ผักขาผักอีตูครับพี่น้อง ดังไฟครับพี่น้อง ดังไฟเฮ็ดให้กินอยู่ห้องครับพี่น้อง บ่ใส่ไฟฟ้าครับ ค่าไฟแพงครับพี่น้อง ดังไฟเฮ็ดไปนำ ต่อไปเราก็สิ แกงด้วยครับพี่น้อง ใส่น้ำลงไป ใส่พี่น้องใส่เครื่องปรุงเลยครับพี่น้อง ชูรสลงไปครับ ปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาครับ น้ำเดือดนะครับพี่น้อง เอาเห็ดขอนขาวลงครับพี่น้อง ขอนขาวมีแต่ดอกงามพี่น้อง จะเสียบได้พี่น้องเลย แกงใส่น้ำมะเจาะกินพี่น้องเลย สักน้ำมันหอนพี่น้อง ใส่พริกลงไปครับ พริกแห้งตำใส่ครับพี่น้อง แซ่บ รอให้น้ำเดือดพี่น้อง ฝาหม้อปิดไปครับให้มันเดือดซะก่อนครับ เราจังซีมเบิ่งต่อไปครับ มันแซ่บมันนัวบ่ เราจังใส่ผักครับ โอ้ปวดออกเลยพี่น้องเลย เป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง แกงเห็ดขอนขาว ซีมเบิ่งพี่น้อง โอ้แซ่บแล้วพี่น้อง ใส่ผักขาลงพี่น้อง ไปตูทำ หอมบัวทำพี่น้อง ใส่หอมบัวลงไปน้ำอีก กินอาหารบ้านเฮาแซ่บพี่น้อง อาหารบ้านเฮานี่ถูกปากดีครับ กินแล้วแบบมีเหื่อมีแฮงเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย โอ้ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดขอนขาว ยำอ่อนดีแท้ๆพี่น้อง แกงเห็ดขอนขาว แซ่บๆพี่น้อง เนื้อพี่น้อง ต่อไปเสียงก็สิย่างเนื้อครับ เดี๋ยวไอ้เสียงหมักซะก่อนครับพี่น้อง ใส่เกลือครับพี่น้อง ใส่ชูรสนิดหน่อยครับ ต่อไปเฮาคั่นเลยครับพี่น้อง ย่างเนื้อแบบง่ายๆพี่น้อง บ่ต้องใส่เครื่องปรุงหยังหลาย ใส่แต่เกลือกับชูรสนิดหน่อยก็พอพี่น้อง ย่างแบบบ้านเฮาครับพี่น้อง แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ เหลืองหุยเป็นตากินเนาะพี่น้อง ปิ้งเนื้อสดๆครับพี่น้อง ปิ้งเนื้อสดๆแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ากินนำกันพี่น้อง แกงเห็ดกับปิ้งเนื้อ สุกแล้วครับพี่น้อง ปิ้งเนื้อ เนื้องัวสดๆครับ เอามาเอือบเกลือ ใส่ชูรสนิดหน่อยก็ปิ้งครับ แซ่บเด้อครับพี่น้อง เหลืองหุยดีอยู่พี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้อง ข้าวนำกันครับ แกงเห็ดขอนครับพี่น้อง แกงเห็ดขอนใส่ผักขา ใส่ผักอีตู่ ใส่หอมบั่วครับพี่น้อง อันนี้ก็ปิ้งเนื้อครับ ปิ้งเนื้อสดๆเนื้องัวครับ เอือบเกลือครับ เอือบเกลือแบบบ้านเฮานี่ โอ้ แซ่บคักพี่น้อง ข้าวเหนียวครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ